คุณผู้ชมครับ สิ่งที่รายการ TNN Startup ของเราให้ความสำคัญก็คือการนำเสนอนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในวงการการแพทย์และสาธารณสุข โรงพยาบาลราชวิถีคือโรงพยาบาลของประชาชน วันนี้เราไปดูกันครับว่าช่วงที่ผ่านมาโรงพยาบาลราชวิถี ยกระดับการให้บริการด้วยนวัตกรรมและชุดความคิดใหม่ ๆ อะไรกันบ้างครับ บุคลากรทางการแพทย์มีบทบาทสำคัญอย่างมากกับคุณภาพชีวิตคนในประเทศครับ โดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา ถือว่าพวกเขาเป็นฮีโร่ตัวจริง ที่ทำให้พวกเราก้าวข้ามสถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้ วันนี้รายการ TNN Startup จึงพาไปคุยกับผู้บริหารของโรงพยาบาลราชวิถี ที่ไม่เพียงใส่ใจรักษาผู้ป่วยเท่านั้น ยังคัดสรรสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารของผู้ป่วยอีกด้วย
โรงพยาบาลราชวิถีเป็นโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยอยู่ประมาณ 1,200 เตียงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เกือบร่วมจะ 5,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลพันกว่าคนเนี่ยก็ต้องทานอาหารวันละ3มื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอาหารให้คนไข้พันกว่าคนในเวลา3มื้อจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแค่ไหนนะครับ แล้วก็คนไข้ก็คือคนไข้ ถามว่าอาหารที่ทานเข้าไปนั้นควรจะต้องเป็นอาหารที่มีคุณค่า มีภาวะโภชนาการที่ดี มีความปลอดภัย เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างกรณีของผักอาหารอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องไม่มีสารเคมีตกค้าง นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องทำโครงการอาหารปลอดภัยนะครับ แล้วก็วันนี้คนไข้เองนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่า คนไข้มีโรคประจำตัวเยอะขึ้นนะครับ มีโรคเบาหวานความดันในตัวเองเป็นโรคเกาต์เป็นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานอาหารที่เวลาที่ตอนป่วยอีก ก็ต้องมีการเลือกเฉพาะอะไรหลายอย่างที่ให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน เพราะนั้นก็เป็นความยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆครับ เรามีคณะกรรมการอาหารปลอดภัยนะครับในโรงพยาบาล ซึ่งก็มาจากหลายๆฝ่ายในโรงพยาบาล รวมถึงกับการที่เราก็พยายามมุ่งมั่นตามมาตรฐานสิ่งที่กระทรวงกำหนดรัฐบาลกำหนดนะครับ โดยที่เราเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเรามีการประมูลนะครับอาหารของเราเนี่ยประมูลทุกๆ 6 เดือน ก็จะประมูล 1 รอบ ตอนช่วงตั้งแต่วันที่ 1 เมษาถึง 30 กันยา แล้วก็ 1 ตุลาถึง 31 มีนา เพราะนั้นเนี่ยอย่างคุณเล็กอาจจะเคยคิดไหมว่าคนไข้ ใน 6 เดือนเนี่ยโรงพยาบาลมีใช้ผักอยู่โอ้โห40 กว่าชนิดนะครับ ผักอย่างผักคะน้าเนี่ยคุณเล็กคิดว่าใน 6 เดือนเนี่ยโรงพยาบาลต้องใช้ประมาณกี่ร้อยกิโล
ตันหนึ่งพอไหมฮะ
โอ้โหหลายตันเลยครับ แล้วแม้กระทั่งผักผลไม้อื่น
อ่า
ๆ ที่คนไข้ต้องทานอีกโอ้โหรวมถึงหมูไข่วันหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยใช้เป็นหลักร้อยกิโลนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็อะไรหลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอควร แล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีเป็นโรงพยาบาลที่แรกในวันนี้ที่เราตรวจสารเคมีตกค้าง 4 กลุ่มชนิด ซึ่งโรงพยาบาลทั่วไปหรือส่วนใหญ่เนี่ยที่ตรวจกันก็ตรวจแค่ 2 กลุ่มชนิด แล้วก็เพียงแต่ว่าเราไปขอร้องขอความร่วมมือจากทางองค์การเภสัชนะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตในเรื่องของการหา สารเคมีตกค้าง 4 ชนิด แล้วเราก็ไปทำเรื่องของการขอซื้อชุดที่เขาสั่งผลิตเนี่ยนะครับ4ชนิดมาตรวจซึ่งตอนนี้เราตรวจอยู่แค่ 4 ชนิดอย่างเดียวแล้วไม่ตรวจ 2 ชนิดแล้ว แต่ที่อื่นยังตรวจ 2 ชนิดอยู่ครับก็ตั้งแต่พวกออร์กาโนฟอสเฟตคาร์บาเมตพอสไฟรินอะไรพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตรวจมานั่นคือกลุ่มชื่อใหญ่ๆนะครับแต่มันหมายความว่าในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตก็จะมีอีกหลายชนิดลงไปย่อยๆๆลงไปอีกแต่หมายความว่านี่คือตรวจในส่วน subgroup ใหญ่ๆซึ่งก็ต้องถือว่าอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเราเองก็พยายามมองถึงในกลุ่มงานซึ่งการตรวจยากยากกว่าแต่เจ้าหน้าที่แรกๆเขาก็เคยบ่นว่าโอ้อาจารย์ตรวจไม่ไหวนะคะ4ชนิดเนี่ยมันตรวจยากกว่าเดิมต้องเยอะขึ้นแต่ไปมาปุ๊บพอทำไปทำมา 2-3 เดือน เขาบอกว่า พวกหนูตกลงแล้วค่ะ ตรวจ4ชนิดเลย2ชนิดไม่ตรวจแล้ว แล้วเขาก็ทำเป็นกลายเป็นว่าทำง่ายๆเลยก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมถือว่ามันก็เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าคนในโรงพยาบาลเราเนี่ยพอเราจากที่เราเคยบอกว่ามันทำไม่ได้ทำยากแต่สุดท้ายพอทำไปทำมากลายเป็นว่าทำได้
เวลาเรานึกถึงอาหารโรงพยาบาลก็คืออาหารที่นอกจากหน้าตาไม่สวยแล้วก็ยังไม่อร่อยด้วย
อ๋อ
<laughs> ทำไมโรงพยาบาลราชวิถีต้องทำอาหารทั้งคนไข้ทั้งบุคลากรกินมันต้องอร่อยด้วย
ก็อันนี้ผมก็ต้องบอกว่า กระทรวงนะครับหรือผู้ใหญ่ในกระทรวงหลายๆคนนะครับ ก็จะขอมาทานข้าวที่โรงพยาบาลราชวิถีเวลาเราจัดงานประชุมเพราะบอกว่าโรงพยาบาลราชวิถีทำอาหารอร่อย อันนี้มันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นดั้งเดิมมาแต่ไหนแต่ไรเราเปิดมา72ปีนะครับก็ต้องถือว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าเรามีทางกลุ่มงานโภชนศาสตร์ที่เขาเอาใจใส่ แล้วก็พยายามพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆมีสูตรอาหารของเขาเพราะว่าผมเคยบอกว่าโอ้โหเราเนี่ยนะทำอาหารเนี่ยมีแม่ครัวหลายคนในการทำอาหารที่จะต้องเสิร์ฟไปคนไข้พันกว่าคนเนี่ยแยกตามตึกต่างๆหม้อหุงข้าวหม้อใหญ่มโหฬารเพราะนั้นเนี่ยแล้วทำอาหารแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องหาวิธีการเพราะนั้นอันนี้ก็คือความใส่ใจ
จากช่วงโควิด -19 สถานพยาบาลและเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ต่างก็ปรับใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งปรับกระบวนการการทำงานให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น เหมือนอย่างโครงการแท็กซี่ด้วยใจ บริการรับส่งผู้ป่วยยากไร้จากโรงพยาบาลราชวิถี ที่ช่วยให้คนไข้ประหยัดค่าเดินทาง และมอบโอกาสให้กับพี่ๆแท็กซี่ได้ช่วยเหลือคน โดยที่โรงพยาบาลมอบค่าตอบแทนสูงสุดให้กับพี่ๆเหล่านี้ถึงวันละ 2,100 บาทครับ เราเจอโควิด -19 ซึ่งเป็นช่วงที่ท้าทายอย่างมากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ตั้งแต่ยุคโควิด -19 จนถึงปัจจุบันนี้ โรงพยาบาลราชวิถีมีทั้งนวัตกรรม มีการปรับปรุงกระบวนการ หรือมี solution อะไรใหม่ๆ บ้างที่เพิ่มเข้ามา
ครับก็ต้องถือว่าโรงพยาบาลราชวิถีเราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเรามีหมอครบทุกสาขา มีหน่วยงานทำงาน มีคนทำงาน มีคนไข้หลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราก็พัฒนาอยู่ด้วยเรื่อยๆ คือเรื่องนวัตกรรมนะครับ อย่างกรณีที่เรียกว่านวัตกรรมที่เราทำมาในตอนช่วงโควิด เราก็ต้องยอมรับว่าในช่วงโควิดนะครับ คนไข้โควิดทุกรายในตอนช่วง 3 ปีแรก บอกว่าคนไข้โควิดจะต้องอยู่ในโรงพยาบาล ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกที่เราเข้ามาที่ราชวิถีเจอเนี่ยเพราะเคสที่ 2 ของประเทศก็โดนมาราชวิถี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าทางราชวิถีเนี่ยเรามีชื่อในเรื่องของการเป็นศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถีที่เป็นจุดเริ่มต้นของนเรนทรทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงจุดนี้มาเนี่ยพอคนไข้โควิดบอกว่าต้องมาในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นคนไข้โควิดที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆแต่ต้องมาโรงพยาบาลก็ต้องเอารถพยาบาลไปรับ ผมก็ต้องส่งรถศูนย์กู้ชีพนเรนทรโรงพยาบาลราชวิถีไปรับ แต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนไข้โควิดเนี่ยบางคนเขาไม่ได้เป็นหนัก เขาเพราะเราแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียว เพราะฉะนั้นกลุ่มสีแดงสีเหลืองเนี่ยโอเคเราส่งรถพยาบาลไปรับไม่มีปัญหา แต่คนไข้สีเขียวที่เดินได้ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กขึ้นเนี่ยเราจะส่งรถพยาบาลไปรับ เจ้าหน้าที่เรามีไม่พอหรอกครับ แล้วมันเยอะมหาศาลเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ผมก็เลยคิดเรื่องแท็กซี่โควิด แล้วก็ได้เจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกว่ามีความชำนาญในเรื่องของการดูแล Grab แท็กซี่ของเก่ามาช่วยในโรงพยาบาลอยู่แล้ว ก็มาช่วยในเรื่องของการจัดการรถ เพราะฉะนั้นใน1วันคนไข้แท็กซี่ที่โควิดที่เราไปรับเนี่ยนะครับ เราส่งคนไข้ไปดูโควิด รอบๆกรุงเทพมหานครและรวมถึงปริมณฑลเป็น100กว่าโรงพยาบาลนะครับที่คนไข้สีเขียวส่งไปให้เขา คนไข้ทั้งรวมถึงคนไข้ที่ต้องไปตรวจที่ตอนนั้นเนี่ยที่เขารู้ว่าเอ๊ะฉันจะเป็นโควิดไหมฉันต้องมาตรวจห้องแลบไหมเพราะนั้นโรงพยาบาลราชวิถีเราก็มีเทคนิคการแพทย์แล้วก็มีกระบวนการตรวจเพราะนั้นเราก็ต้องกระบวนการเชื่อมโยงกัน ว่าทำอย่างไร ให้คนไข้ที่ต้องการการตรวจคนไข้โควิดนั้นเนี่ยก็สามารถมาโดยรถแท็กซี่เนี่ยได้เหมือนกัน แต่เป็นคนไข้เนื่องจากว่าโรงพยาบาลราชวิถี เราคนไข้เป็นคนไข้ที่เรียกว่าไม่ค่อยอาจจะไม่มีฐานะที่อาจจะไม่ดีนัก แต่ว่าเขาจำเป็นต้องรับการรักษา ซึ่งผมก็คิดว่าพวกคุณหมอพยาบาลเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้สึกว่า คุณต้องมาโรงพยาบาลนะ คุณต้องมารักษานะ แต่คนไข้บอกว่ามาไม่ได้ เพราะว่า บอกว่าต้องมาทุกวันหรืออาทิตย์หนึ่งต้องมา3ครั้ง เช่นคนไข้พวกที่ต้องฟอกเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยการมา1ครั้งบางครั้งบางคนเนี่ยนะครับบ้านอยู่ก็ตั้งไกล การที่เขาจะมาโรงพยาบาลอาทิตย์ละ3ครั้ง หรือต้องมาฉายแสงมะเร็งทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นการก็เป็นเรื่องยาก ถามว่าโรงพยาบาลจะให้นอนโรงพยาบาลไหมก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีเตียง นะครับคนไข้พวกนี้ก็ต้องกลับไปบ้านแล้วก็มาใหม่วันรุ่งขึ้นมาใหม่วันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตรงกลุ่มนี้จะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นบางทีคุณหมอพยาบาลที่เห็นก็ รู้สึกบอกให้มาเอ๊ะทำไมมาไม่ได้ นะเพราะนั้นก็รู้สึกว่าเราก็เลยมาคิดว่าทำโครงการแท็กซี่ด้วยใจ นะครับในการที่จะช่วยให้เวลาที่คุณหมอพยาบาลที่เห็นคนไข้ที่เขาจำเป็นจะต้องรักษา แล้วก็มาลำบาก
จริงๆแล้วตอนนี้เรามีสำรองไว้ทั้งหมด 3 คันค่ะที่อยู่ในโครงการเรานะคะค่ะก็ตอนนี้รถ 1 คันนะคะเราจะกำหนดวิ่งได้ประมาณ 26 เที่ยวต่อ 1 วันนะคะเราก็ดูตามเวลางานตารางงานเพื่อหมุนเปลี่ยนนะคะในการรับผู้ป่วยเข้าและรับออกค่ะตอนนี้เราทำอยู่ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลอย่างเช่นปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็นครนายกสิ่งที่เขาได้ตอบแทนจากโรงพยาบาลคือทางเราอะค่ะก็ ช่วยเหลือค่ะในการให้ค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นนะคะก็คือเป็นค่าเช่ารถค่าแก๊สค่าน้ำมันนะคะ ที่พี่ๆเขาพออยู่ได้อะค่ะก็คือช่วยกันเราจะทำงานกันก็คือเราจะดูงานกันตลอดเวลาผ่านทางไลน์กลุ่มก็เราจะมีการส่งงานกันค่ะว่ารับผู้ป่วยเคสนี้อะค่ะตอนนี้ส่งผู้ป่วยแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจุดหมายแล้วผู้ป่วยก็คือถึงโดยปลอดภัยถึงโรงพยาบาลโดยปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะก็คือจบใน1เคสต่อ1วัน
ก็จะมีการ เหมือนประเมินเบื้องต้นนะคะจากทางพยาบาลแล้วก็คุณหมอค่ะที่ปกติก็คือเขาจะรักษากันอยู่แล้ว ก็จะติดต่อมาทางโครงการนะคะตัวอย่างเคสนะคะของที่ทางโครงการของเรานะคะพบเจอก็คือเป็นผู้ป่วยมะเร็งอะค่ะระยะสุดท้ายที่ทำการรักษามาแล้ว10 เดือนนะคะแล้วก็เขาก็คือไม่สามารถทำงานได้แล้วก็คุณแม่ค่ะที่ดูแลเขาเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานนะคะเพื่อมาดูแลรักษาผู้ป่วยทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยขาดรายได้ในตรงนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่าการที่มีโครงการของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็น พลังแล้วก็กำลังใจให้เขาในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บในท่ามกลางมรสุมของเขาอะค่ะ
นอกจากโครงการแท็กซี่ด้วยใจแล้ว ทางโรงพยาบาลก็ยังมีโครงการพัฒนาอีกมาก ซึ่งสะท้อนความตั้งใจของทั้งผู้บริหาร บุคลากรทุกคน ที่ต้องการดูแลบ้านหลังนี้ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป
ผมก็ยังพูดอยู่เสมอนะว่าโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยโชคดีนะ เรามีหมอที่เรียกได้ว่าเขาไม่ไปทำโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ มีอยู่เยอะอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็บอกทุกคนนะครับ ว่าวันนี้ทุกคนเราอยู่ในบ้าน โรงพยาบาลราชวิถีนะ ขอให้พวกเราคิดว่านี่คือเป็นบ้านหลังที่2ของชีวิตเรา แต่ถ้าวันนี้เราทำให้โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยมีคุณภาพไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจว่าจะต้องมีใครรู้จักหรือไม่รู้จักทำให้คุณภาพมันดีไปเรื่อยๆ ยืนอยู่มาตรฐานแบบนี้ใครไปใครมาทุกคนก็ได้รับสิ่งที่ดีอยู่ ผมว่านี่เป็นความท้าทายที่ถ้าเราทำได้ คนทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็น่าจะมีความสุข
ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN Startup นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อให้คุณไม่พลาดกับการรับชมรายการสด และวิดีโอคอนเทนต์ที่น่าสนใจจาก TNN ที่เราเสิร์ฟตลอดทั้งวันครับ